ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้มาคุยกันเรื่องเรื่องนาวีสาขาอีกสักครั้งเมื่อแล้วได้อย่างเรื่องนาวีสาขาในในหนึ่งที่เราคุยกันนล้เรื่องที่เรียกว่าพุทธบูชามหาเตชวันโตตอนนี้มาคุยถึงว่าการที่นาวิสาขาบูชาพระพุทธเจา้า ทำลายอารมณ์มิจฉาทิฏฐิของพ่อผัวที่ได้ด้วยเป็นที่น่าแปลกใจบรรดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ทอินาวิสาขาเป็นประสูดาบันแต่ว่าได้ผัวซึ่มีศาสนาต่างกันคือเป็นผัวตระกูลของผัวนี่เขานับถือศาสนาชีน คำว่าเชนในที่นี้ก็ได้กับพระแก่ผ่าเวลานี้ยังมีอยู่ในประเทศอินเดียความจริงในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัตรขึ้นในโลกมีขณาจารย์อยู่มากเขาก็ประกาศตนว่าเขาเป็นพระอรหันได้แต่ว่าศาสนาเชนนี้มีความต่างจากศาสนาอื่นทั้งหมด เมื่อศาสนาอื่นๆคณาจารย์อื่นๆที่ประกาศตนว่าเป็นพระอระหันต์แต่ทว่ายังมีผ้านุ่งผ้าหม่มศาสนาเชนิขประกาศว่าดีกว่าศาสนาทุกศาสนาต้งนี้พระไรเพราะว่าเขาไม่มีผ้านุ่งผ้าหม่มเขาเลิกกัน เขาถือว่าเขาไม่มีทรัพย์สินศาสนาอื่นที่ถือว่าเป็นอรหัตผลยังมีความโลภยังมีผ้านุ่งผ้าหม่มนี่เขาดีกันแต่แค่ข้างนอกธรรมดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ทสำหรับศาสนาเชนน่าเจนลกใต้สมัยน,นี้ยังมีในประเทศอินเดียความจริงคนในประเทศอินเดียสุทธาถือศาสนาเชนมาก ว่านิยมการแก้ผ้าแล้วก็น่าเรื่มใสเขาอยู่อย่างหนึง่งศาสนานี้จะเป็นฤดูร้อนร้อนก็าตามจะหนาวกว็าตามหนาวแสนหนาวยังไงก็าตามเขาจะไม่ยอมนุง่งห่มผ้าเป็นเงขาดมีความอดทนเป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าการกระทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมมลกยูไปเชิกล่าวบอกว่าไม่ใช่เป็นความดีนักถือว่าเป็นการทรมานกายเกินไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเทอเอาดีทางกายกันแม้ความจริงก็น่าคิดถ้าเราจะจะเอานักบวชที่ไม่น่งผ้ามาก,มาก,มากราย สักร้อยสองร้อยรายนี้น่ากลัจะดูพิลึกชบอบกลอาตมาเคยไปเห็นเขาเหมืนกันเมื่อปีพศออ .2492 มีโอกาสไปประเทศพม,ม่าเมื่อทำกิจในประเทศประเทศพมา่าเสร็จก็ไปอินเดียในขณะนั้นที่ไปก็ปรายกฎว่าเป็นเวลาฤดูการที่เขาลอยบาปกัน ที่แม่น้ำคงคาเจ้าหน้าที่ฝ่ายมกรเทศพาไปที่แม่น้ำคงคาคือเป็นต้นกระแสน้ำน้ำไหลแรงมากเขาถือกันว่าคนได้อาบน้ำในแม่น้ำคงคาและเป็นการลอยบาปความจริงคำว่าบาปนี้แปลว่าความชั่วแต่ต้องเขาลอยกันได้ใครอาบน้ำในแม่ น้ำคงคาแล้วบาปคือความชั่วมันก็หมดไปเวลาคนที่ตายแล้วเขาก็ต้องเผาใกล้ๆแม่น้ำคงคาเมื่อเผาแล้วก็ศพและฐานเพลิงทั้งหมดกระดูกกระเดกทั้งหมดโยนลงไปในแม่น้ำคงคาให้ไหลไปตามกระแสน้ำคนตายจะได้หมดบาปจะได้ไปสวรรค์ ความจริงถ้าเป็นเช่นนั้นได้ไมมนก็น่าดูเหมือนกันก็น่าจะทำบาปกันมากๆเพราะว่าเราลอยบาปทิ้งไปซะได้แล้วบาปมันไม่มีแต่พระองค์สมเด็จพระจินสีไม่ได้กล่าวอย่างนั้นท่านบอกว่าความดีหรือความชั่วมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าสายการกระทําของเราเป็นปัจจัย แล้วทาความชั่วจนลอยเท่าไหร่น้ํามันก็ไม่สามารถจะไหลกระทุ้งความชั่วออกจากใจของเราได้เพราะความชั่วมันอยู่ที่ใจถ้าว่าเราทําความดีเข้าไว้ก็ไม่มีกระแสน้าที่ไหนที่จะทุ้งความดีจากใจของเราออกไปได้ในองค์สมเร็จพระจอมไตรทรงเทศมีเหตุมีผล เราจะกล่าวกันไปทีพิจนารณาเรื่องเรื่องศาสนานี้ถ้าสมมติว่าคนที่เขาปฏิบัติตนไม่เคารพอยู่ในศีลห้าประการชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำลายชีวิตชาวบ้านทำรมาชาวบ้านให้เดือดร้อนชอบรักชอบขโมยชอบยื้อแย่งความรักชอบโกหกหมดเท็จชอบดื่มสุราเมรัย ทำจิตใจไม่ให้ตั้งอยู่ในฐานะที่ดีแล้วไปลอยบาปในแม่น้ำคงคานี้อันนี้สายเดิมมันจะเปลี่ยนไปไหมความจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไปเห็นแขกประเภทใดที่มีความชั่วไปลอยบาปในแม่น้ำคงคากลับมาแล้วแกก็ทำความชั่วตามเดิมแล่ดีไม่ด,มดีก็จะทำมากกว่าเดิมเพซะอีกเพราะถือว่าลอยบาปได้แล้ว พราะบาปเก่ามันไม่มีทําใหม่ต่อไปก็เป็นลอยเสี้ยใหม่บาปมันก็หมดไปแล้วยิ่งแบบนั้นไปเวลาจะตายเวลาเ็า,าเผา,เา,าก็ศพโยนลงไปในแม่น้ําคงคาก็กลายเป็นผู้หมดบาปก็วความคิดเห็นแบบนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่นรักยังมีคนมากมากกว่าสวรรค์เพราะความเข้าใจผิด นี่ตอนนั้นที่ไปเที่ยวที่แม่น้ำคงคาก็ไปเจอนักบวชในศาสนาเชนตัวกระใหญ่โตหน้าดูแก่พาถือสำงามเอาขี้วัวทาตัวทั้งหมดนั่งอยู่ที่ต่อไม้นั่งเฉยๆคนที่เขาไปลอยบาปก,กันมีจำนวนพันจำนวนหมื่นมากมายเหลือเกินนับไม่ไหวไม่มีโอกาสนับ เวลาเขาขึ้นมาจากลอยบาทแล้วเาขาก็คลานเข้าไปหาพระเชนญพระแก่พาเอามือแตะที่วัวที่ตัวนิดหนึ่งแล้วมาแตะที่หน้าของตนอย่างนี้เชื่อลอยบาปแล้วบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษนี่พระประเบบนี้มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมาโลกสเธิยตรัาเป็นพระพุทธเจ้า เขานับถือกันนี่พ่อผัวหรือผัวผู้นาวีสาขาก็นับถือศาสนานี้เขาไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จไปชินาสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่นาวีสาขาไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวก็ก็ก้กแสดงจิตเมตตาราณี เจนลูกแพะมันจะออกลูกแลกก็พาคนใช้ไปช่วยประถมพยาบาลเป็นต้นในวันหนึ่งและทุกๆวันมีพระในาศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลไปบินทาบาทแวะเข้าไปที่บ้บานนั้นไม่มีใครเขาใส่บาดเพราะเขาไม่นับถือพระพุทธาศาสนาเขานับถือในาศาสนาเชนพระแต่พา วันหนึ่งปลากว่าน,นาวีสาขากำลังเลี้ยงพ่อผัวอยู่เพราะว่าเพราะว่าบิดาของท่านสั่งไปว่าให้กินให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขนั่งให้เป็นสุขยืนให้เป็นสุขอย่างนี้เป็นต้นหลับให้เป็นสุขก็หมายความว่าถ้าอยากกินแล้วก็ให้ผัวแล้วพ่อผัวกินก่อนตัวกินที่หลังมันก็เป็นสุข การนั่งให้เป็นสุขก็จะอย่านั่งดานข้างหน้าผัวหรือพ่อผัวอย่านั่งหลังผัวหรือพ่อผัวจะนั่งข้างๆังไม่ได้ไม่บังหน้าของท่านนอนให้เป็นสุขก็หมายความว่าก,ก่อนจะนอนสิ่งใดที่จะต้องปฏิบัติน้ําใช้น้ําบริโภคเรืองยนต์เทียกสิ่งที่สามีจะใช้จัดให้เสร็จอย่างนี้เวลานอนลงไปมันก็สบาย อย่างนี้เป็นต้นอาการตื่นให้เป็นสุขหมายความว่าต้องตื่นก่อนสามีเสมอทำกิจที่จะต้องทำเพื่อสามีให้ครบถ้วนหุงข้าวหุงปลาให้ครบถ้วนอย่างนี้ก็เรียกว่าตื่นเป็นสุขอย่างนี้เป็นตัวอย่างท่านสอนมาสิบอย่างด้วยกันแต่ไม่ขอนำมาอธิบายในที่นี้นาวิสาขาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของบิดาเป็นอย่างดี วันหนึ่งปรากฏว่าพ่อผัวกําลังบริโภกอาหารนาวีสาขากําลังเลี้ยงอาหารพ่อผัวปรากฏว่ามีพระธรรมดืเดินบิณฑบาตรอรับบารท,ที่นาบ้านปกติบ้านนี้ก็ไม่มีใครเข้าใส่บารกันแต่วันนาวีสาขาเห็นข้าเขา้า วันอื่นไม่เห็นเห็นไม่กันแต่ว่าไม่มีจังหวะจะพูดเมื่อเห็นเวลาที่ท่านเดินผ่านไปเส็จแล้ววันนี้ปรากฏว่าสาวววขององค์สมเด็จพระบาทเทียบแก้วมายืนรอรับบาดเวลาที่นาวิสาขาอยู่ก็กำลังเลี้ยงพ่อผัวพอ,อดีนาวิสาขาจึางหันมือหน้าไปยกมือขึ้นนมันสการยกมือไหว้พระ บอกว่าพระคุณเจ้าค่ะมีมนโปรดบ้านอื่นเถอเจ้าค่ะบ้านนี้ไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขากินของเก่ากันคำว่ากินของเก่าก็หมายความว่าท่านบ้านนี้ที่จะเป็นเศรษฐีขึ้มนมาได้มีเงินมีทองมากก็เพราะอาศัยการบำเพ็ญทานการกุศลไว้ในชาติก่อนแต่ว่ามาชาตินี้ไม่ท,ทาทานการกุศลต่อ ไอ้ทีรวยขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยผลพ้นทานในการก่อนให้ไว้ในชาตินี้ไม่ทำต่อไปชาติหน้ามันก็จนนาวิสาขายังบอกว่าเขากินของเก่ากันขอพระคุณเจ้าได้โปรดปฏิอ,อื่นเถิดพระเจ้าค่ะการกล่าวว่า,าเพียงเท่าน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านพ่อหัวโกรธขึ้นมาแต่ทันที หาว่านางวีสาขา,กาแกล้งแกล้งกล่าวว่าแกกินของเก่าคือกินอุจาระนี่เป็นสันดานของคนอันดับ่านแกก็เรน,นามขับไล่นางวีสาขาออกจากบ้านให้กลับไปสู่บ้านของตนนางวีสาขาจึงกล่าวเปลี่ยนว่าเวลามานี่ไม่ได้มาเองไปขอมา ในเวลาที่จะมาพ่อก็ตั้งพรามแปดแท่งเอาไว้เพื่อเป็นตุลาการชำระความก่อนที่จะไปก็ต้องเป็นเป็นความกันก่อนเมื่อนางชนะคดีเมื่อนางแพ้คดีนางจะไปหรือว่านางคณะชนะคดีแล้วนางอาจจะไปก็ได้ก่อนจะไปก็ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนอยู่ๆจะมาไล่นอย่างชนิดไม่มีเหตุไม่มีผลอย่างนี้ไม่ได้ มีนาวิสาขาวมีปัญญามากอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้าเป็นประสรดาบันบูชาองค์สมเด็จพระิชิตตมามทัางพระพุทธพระธรรมประสงค์ทำมาบูชามาหาปัญโยะทำไมอย่างนั้นบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอํานาจมากแล้วก็บูชาพระธรรมมีปัญญามาก ตอนนี้มาเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วทนยังไงแต่พ่อผัวแกเป็นคนดื้อเอก็เลยบอกว่าไม่เอาละอยู่ไม่ได้ต้องไปนวิสาขาก็บอกว่าฉันยังไม่ไปถ้าจะไปจ้องชำระคดีกันเสียก่อนถ้ามีความผิดจริงก็จะไปตามคำไล่หรือเมื่อบอ่อยสุดแล้วก็อาจจะไปก็ยังได้ แต่ก่อนจะไปก็ต้องให้ชำระความให้รู้ว่าใครมันถูกมันผิดเซยก่อนฉะนั้นนางยินดเชิญพรามแปดคนมาเป็นตุลาการพ่อปัว่ากล่าวข้โจทย์เป็นโจทย์ที่กล่าวโทษนางวิสาขาว่านางวิสาขาประนามว่าตัวกินของเก่าคือกินอุจาระ ท่านาพรามตั้งแปก็ถามนาวีสาขาวว่านางกล่าวอย่างัจริงหรือนางบอกว่าคำกล่าวว่าจริงของเก่าในกล่าวจริงแต่มไม่ได้หมายความมากินอุจาระคำว่าของเก่าในที่นี้ก็หมายถึงว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ที่ท่านมาหาเศรษฐีมีคือพ่อผัวมีก็อาศัยบุญบารมีก็เคยกันให้ทางการกุศลในการก่อนเขาไว้ แในชาตินี้กลับมาเป็นคนใจแคบไม่บริจาคทานฉะนั้นการบริโภคอาหารเน้ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็เป็นทรัพย์สินที่เกิดจากบุญบาร,รมีเก่าเมื่อบุญบาร,รมีเก่าให้ผลมาแล้วถ้าไม่สร้างใหม่ก็ชื่อว่ากินของเก่าให้หมดไปชาติใหม่ก็จะกลายเป็นคนจนใ้ข้อน,นี้นาวิสาขาแก้แล้วพ่อผัวก็จำนนได้เหตุผล ต่อมาแกก็หาเรื่องต่างๆนานาจะไม่ขอนำมากราบเพราะเวลามันจำกัดเป็นอันว่าพ่อบผัวแพ้นางวิสาขาตอนนี้เองแพคดีเขาเลแล้วเมื่อแพคดีแล้วนางวิสาขาก็สั่งบริวารทั้งหมดให้เตรียมเข้าของที่นำมาจากบ้านกลับบ้านไม่ยอมอยู่ในสถานที่นี้ ว่าคนในที่นี้เป็นคนมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดไม่ยิยอมในการบำเพ็ญทางกองการกุศลเราอยู่ด้วยไม่ได้เราจะไม่อยู่เราจะไปแลวมีนิสัยเป็นอันถ่านไม่มีเหตุไม่มีผลคราวนี้ชักยุ่งพ่อผัวเป็นคนไม่ดีนี่ตัวมีความผิดถ้าลูกสะพ้ายไปคราวนี้นั่นเสียใหญ่ ก็เสียใหญ่ไม่เจเสียเล็กเสียความเป็นผู้ใหญ่เสียลูกสะใภ้ที่มีความงามแล้วลูกชายก็จะมีความรู้สึกเป็นยังไงความจริงเรื่องนี้แปลกเรื่องนาวิสาขานี่ไม่เคยกล่าวถึงสามีเลยกล่าวเรื่องพ่อผัวกับตัวนาวิสาขาเท่านั้นเป็นเรื่องน่าแปลกเข้าใจว่าสามีคนจะเป็นคนดีไม่ขัดใจพัญญา เมื่อพัญญาจะทําอะไรเรื่อง็นความดีแล้วก็ไม่เคยขัดใจจึงไม่มีเรื่องกันเมื่อนางวิสาขายินท่านพ่อผัวคัดค้านก็ไม่ยอมบอกว่าจะไปอยู่ไม่ได้บ้านจังไรนี่อยู่ไม่ได้ท่านพ่อผัวก็อ้อนวอนนางวิสาขาจะได้วางเงื่อนไข บมกว่าถ้าจะให้อยู่ก็อยู่ได้แต่ต้องอนุญาตให้บำเพ็ญกุศลในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่บ้านนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านนี้ได้จึงจะยอมอยู่ไม่เช่นนั้นอยู่ด้วยไม่ได้ที่ตาพ่อผัวแกแพ้คดีเขาแกก็ต้องยอมทุกอย่างฉะนั้นนาวิสาขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ ฉันจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาถวายทานพร้อมด้วยพิสุสงห้าร้อยพ่อผัวก็ถามว่าจะปฏิมนต์ที่ไหนละ่ะระยะมันไกลมันทางกันตั้งห้าร้อยโยต์ไปไหวหรือนวีสาขาบอกไม่เป็นไรไปได้ไม่ต้องไปองค์สมเด็จพระจอมไตรพร้อมไปวยประสงค์ไม่ต้องไปนิมนที่วัดนิมนต์ที่นี่ก็มาได้ ฉะนั้นนะนาวิสาขาจึงนำดอกไม้ทุกเทียนมาตั้งไว้ไที่กลางแจ้งในที่สูงอาราธนาอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระอริยสงห้าร้อยลูปให้มาฉันปัตตาหารัละแสดงว่าธรรมเทศนาโปรดที่บ้านในวันพรุ่งนี้พอ่อผัวนั่งมองดูก็นึกว่านาวิสาขานีนา่น่ากลัวจะสติไม่ค่อยดี อะไรแกอยู่ที่นี่พระอยู่ไกลตั้งสี่ร้อยห้าร้อยยน์นั่งนิมนต์อยู่ตรงนี้พระจะรู้ได้ยังไงแต่ก็นิ่งเขาไว้ในใจไม่กลา้าโกรธเพราะแพ้เขาดีเขาแล้วขืนพูดไปไปเดี๋ยวเขาจะปรับเขาอีกมันจะลําบากมันามีสาขาตั้งใจจะนิมนต์พระ คือพระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านบรรดาพ่้อาเจยลกทั้งหลายคือพระเชิงแก้ผ้าจึงเป็นเจ้าหัวใจของท่านเศรษฐีจึงเรีพ้ากันมาในวันนั้นถึงห้าร้อยรูปด้วยกันไม่กันมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วเรียกท่านมหาเศรษฐีมาบอกว่าจงอยู่ที่นี่จงอยากเข้าไปหาพระพุทธเจา้าคือพระสมณะโคดม เปน็นอันว่านั่งล้อมไว้บังคับใจนี่เขาไม่ีอำนาจเหนือหัวใจกัน <c oughs> แล่นนาวิสาขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะสัญญามีกันไปแล้วว่าจะทำบุญกับพระพุทธเจา้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาเวลาที่นาวิสาขาจะถวายทานก็ให้ไปเชิญพ่อผัวมาพธิเทีไม่ยอม อาเจนลกไม่อยอมออกยาไปท่านพ่อผัวก,ก็บอกว่าสั่งคุณช้มาบอกให้านางวีสาขาถวายทานเองก็แล้วกันพ่อไม่ว่าอะไรพ่อไม่มีกิจที่จะต้องปฏิบัติพระห้าร้อยรูปเหมือนกันนางวีสาขาก็ไม่ว่าอะไรถวายทานกับพระพุทธเจ้าเสร็จเมื่อพระกับพระพุทธเจ้าฉันเสร็จตางก็พากันจะโมธนา ในตอนนี้พระพุทธเจ้าจะเทศนวิสาขาบอกว่าขอให้พ่อผมมาฟังเทศบรรดาพระอาเจโลกทั้งหลายแบบนั้นบอกด่เรานั้นบอกว่าห้ามไปแต่ว่าตอนนี้นาวิสาขาไม่ยอมบอกว่าไม่ได้ขอให้บิดามาฟังเทศให้ได้ถ้าบิดาไม่มาฟังเทศก็จะไม่อยู่บ้านนี้ เพราะว่าความดีไม่ปฏิบัติจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ท่านี้ทำยังไงละแพรก็ดีถ้าไม่มาฟังเทศเขายาไปนี่มันก็ต้องมาฟังแต่ก่อนที่จะมาฟังเมื่อถูกวางเรื่องขแบบนั้นเพราะเจ้ลกทั้งหลายก็บอกว่าจะฟังก็ได้ต้องกั้นม่านเจ็ดชั้นและชั้นท่านอยู่นั่งหลังม่านชั้นที่เจ็ดจะได้ไม่ได้ยินเสียงพระสมณะโคดม เวลาทิ้พบบงพ่อผัวยื่นสั่งมาบอกว่าไม่เป็นไรฟังก็ได้ให้นาวิสาขากั้นม่านที่งเจ็ดชั้นนาวิสาขาก็ทําเห็นไม่เป็นของแปลกอํานาจพุทธบาร,รมีของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะต้องเอาชน,นะถ้ามีคาแดะเสียถีได้ นี่พ่อผัวชื่อว่ามีคาราเศษฐีตอนต้นลืมบอกไปเ <c oughs> <c oughs> มื่อนางมีสาขากันม่านเจ็ดชั้นแล้วให้พ่อผัวมานั่งหลังม่านชั้นที่เจ็ดตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยเ็มีคาราเศษฐีจะได้ประสูณาปฏิผล องค์สมเด็จพระทศพลก็สแสดงลีลาพระธรรมเทศนาจับใจเป็นกรณีพิเศษถึงแม้ว่ามีคาเรเษฐีจะนั่งอยู่หลังม่านชั้นที่เจ็ดแต่องค์สมเด็จพระบรมโลกระเช้ก็เทศให้ฟังชัดมีสำเนียงอันไพเราะเป็นกรณีพิเศษจับใจมีคาเรเษฐีมากมาองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศไป แกก็ขออยับเลื่อนเข้ามาเข้ามั่นมาทีลชั้นจากชั้นที่เจ็ดเป็นชั้นที่หกจากชั้นที่หกเป็นชั้นที่ห้าจากชั้นที่ห้าเป็นชั้นที่สี่นักนกเข้าทนไม่ไหวอยากเห็นหน้าองค์สมเด็จพระมหามุนีมากเพราะเสียงเพราะเท่ก็เพราะพูดก็เพราะเข้าใจง่ายจับใจได้เกินอยากเห็นพระพักพระพุทธเจ้า ยังได้เปิดม่านทะลุม่านชั้นที่หนึ่งออกมาเห็นองค์สมเด็จพระบรมศาส,สดาพร้อมบริจัพพรรณรังสีสรัศมีฮปรการรูปร่างไม่เกะกะรุร่มร,ร,ร่ามยุมยม่มยำมอนก็พระอจิรกปรากฏว่ามีความเรื่อมใสเป็นมิเศกเข้าไปหมอบกราบไหวองค์สมเด็จพระบรมเมชษฐ์อยู่ที่หน้าพระตัก ยี่หน้าตักมนะลออพระตักเขาให้แล้วดีไม่ดีจะเป็นววลออประตักเข้าจะอยู่ <c oughs> แล้วองค์สมเด็จพระบาทเทียบแก้วให้เทศให้ตรงกับโบอุปนิสัยเป็นอนว่าองค์สมเด็จไปจอมไตรพอเทศจบกป็ปลายกฏว่่านิคารละเสถียีได้บรรลุประโสดาปฏิผล เป็นพระอญญายะบุคคลในพระพุทธศาสนามีความมั่นใจในคุณพระพุทธธรรมประสงค์มีสินห้าเป็นสมุเฉดคือทรงสินห้าเป็นปกตินริรรรดาท่านพุทธบริัทการเป็นประสูตดาบันนะครับเป็นกะเพียงเท่าน,นี้เป็นของไม่ยากคือมีความเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์คำว่าเคารพนี่หมายความมาปฏิบัติตามคำสอนด้วย ตอนที่ปฏิบัติตามคําคําสอนก็คือทรงศินห้าบริสุทธิ์สําหรับครวาดสําหรับพระเนเงก็ทรงสิขงข้อตนให้บริสุทธิ์ถ้ามีจิตประกอบไปในเมตตามมีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้าเืนหรือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อท่านมีคาลเสตถีฟังเทศจบได้บรรลุประโดาปฏิผลก็รู้สึกตนว่าตนเองนี่ง่ไปเสีม,มาก ไม่รู้จักของดีมันพบของดีไม่งามเมื่อขวานบินเพราะอย่างนั้นโบราณท่านบอกว่าพบไม่งามเมื่อขวานบินแต่ความจริงแค่บินไม่ถึงกับขวานพังยังใช้ได้ไมนขอบใจในบุญคุณของนาวิสาขามาหาอุบาสิกาจึงโดดเข้าวปกอดนาวิสาขาความยิงลูกสะพ้ยนะ นี่ถ้าผัวถ้าลูกชายเข้าใจไม่ดีแล้วก็ประตูตับเราแย่เมื่อเข้าไปกอดนอนหัวผ้าตักนางวิสาขาเปิดผ้าขอดื่มนมกินนมลูกสะพ้ยไอ้การกินนมลูกสะพ้ยไม่ใช่แสดงความเจ้าชูแสดงตัวว่าตัวเป็นลูกของนางวิสาขาเรียกนางวิสาขาว่าแม่ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่เคยเรียกนางวิสาขาว่าลูกล่นนางวิสาขาลูกวิสาขาไม่เคยเรียกเรียกนางวิสาขาว่าแม่ที่แกเรียกแบบนี้ก็เพราะว่าอาศัยความดีที่นาวิสาขาให้แกเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นพระโสดาบันฉะนั้นนาวิสาขาจะได้นามว่าวิสาขามีคารมาตามีสับต่อท้าย เชื่อเดิมว่านางมีสาขาแลวต่อ้าว่ามีคาลมาตาจึงแปลเป็นใจความว่านางมีสาขาผู้เป็นมิมารดาเขามีคาดาเศษฐีซึ่งเป็นพ่อผัว <c oughs> นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทนับตัวันนั้นเป็นต้นมาถ้ามีคาดาเศษฐีก็เลยเลิกคบกับอาเจลกพระแก้ผ้าที่ไม่มีความดี มานักถือองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสฎรสัมมาสัมพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีร่วมกับนาวิสาขาตลอดมาเอระบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายโดยทุนนาการที่นาวิสาขาเอาชนะจิตใจพ่อโวทึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ก็เพราะอาศัยนามีสาขาเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรที่เรียกกันว่าพุทธบูชามหาเตชวันโต การที่นาวิสาขามีเดชมีอำนาจมีคาระเสฐีซึ่งเป็นพ่อผัวยอมกลัวนาวิสาขายกย่องนางวิสาขาให้เป็นแม่ก็เพราะว่านางวิสาขาบูชาพระพุทธเจ้ามีอำนาจด้วยอำนาจของความดีไม่ใช่อำนาจความกดขี่ข่มเหงพ่อผัวไม่ใช่อย่างนั้น แตานามีสาขาที่จะมีปัญญาเช่นนี้ได้ก็เพราะอาศัยธรรมะที่องค์สุมเด็ดไพระจอมไตรบรมาศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทพโุตรรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มีใช่ประโยชน์ปัญญามันยังได้เกิดในความดีมีความสุขที่เกิดขึ้นในบ้านได้ทำคนที่มีจิตใจต่างกันให้มีใจเสมอกันได้ก็เพราะอาศัยการ ชาคุณพระรัตนตรัยเป็นสําคัญนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบูชาพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่ามีเดชอานาจมากอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องพุทธบูชามหาเตชวันโตข้านางมีสาขามหาอุบาสิกามีมากมายไปยิ่งกว่านี้ถ้าจะกล่าวกันไปทั้งปีก็ไม่จบก็จะของดไว้แต่เพียงเท่านี้ ในวันต่อไปก็จะขอนำเรื่องราวของนางสามาวดีทั้งจะเขาอยู่ในประเภทพุทธบูชามาหาเตชบันโตเหมือนกันเมื่อกล่าวกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพื่อจะได้สดับฝสติปัญญาสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็ปรากฏ่าหมดแล้วจึงขออลาก่อนขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี